แหม่เฮ้ย channel
สวัสดีค่ะ พวกเราแหม่เฮ้ย channel ดูธีมการแต่งตัวของพวกเราในวันนี้นะคะ
พร้อมมากพร้อมซิ่ง
เพราะวันนี้นะคะพวกเราจะมา reaction official trailer series ที่ทุกคนรอคอย Not me เขาไม่ใช่ผม
เป็นซีรีส์ที่เรากากบาทไว้ตั้งแต่ตอนที่
จี เอ็ม เอ็ม
เมื่อต้นปีว่ายังไงเราก็จะต้องทำ react เรื่องนี้หนึ่งเลยคือเราเนี่ยติดตามผลงานปะปีกับน้องกันเนี่ยมาตั้งแต่แรกๆเลยแต่เรายังไม่เคยได้ react เลยเพราะฉะนั้นก็คือนี่เป็นโอกาสดีที่เราจะทำการ react สักทีเนาะจริงๆเราเคยตัดสินใจอยู่นานว่าแบบจะทำดีไหมทฤษฎีจีบเธอย้อนหลังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เวลาเราไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาไม่ได้เราก็จะทำเรื่องนี้ให้ได้อะเรื่องนี้คือพี่เจรอคอย
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เอาสองคนที่เจชอบมาเจอกันอ่ะไงออฟกันอ่ะอยู่แล้วหนึ่งเซตแล้วก็มีพี่นุชชี่อีก
พี่นุชชี่ก็คือผู้กำกับของเรื่องนี้
ใช่เพราะงั้นน่ะเรารู้สึกว่าพอเอามาเจออ่ะพูดเลยว่ากากบาทไว้เลยว่าเรื่องนี้ยังไงฉันก็ต้องดูมันจะพลาดไม่ได้
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะเราไปดู Official Trailer กันเลยจ้า
แบ็คอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอวะ
ไว้มึงดูนี่นะไอเนี่ยแกรมคนนี้หยกส่วนคนนี้ชอนพวกเนี้ยอันตรายมากมึงต้องดูแลตัวเองดีๆด้วย
ไอ้แบ็คมันจะเข้าไปยุ่งเรื่องผิดกฎหมายจริงๆเหรอวะ
ถ้ามึงกลัวมึงถอนตัวได้นะเว้ย
แล้วกูดึงกับเขาทำไมเนี่ย
กูต้องตามหาคนที่ทำร้ายแบ็คให้ได้
โอ้
ปวดอ่ะ
แล้วกูก็จะจับพวกมันเข้าคุกให้หมดกูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมานี่ใช่แฟนแบ็คปะ
เอ้ยน้องฟิล์ม
แบ็คยังรักเราเหมือนเดิมไหม
เฮ้ยโยกแกว่าใคร
เธอมีความรักเหรออุ้ย
มึงมาอยู่กับกูที่อู่ไหมกูจะ train ให้มึงกลับมาเก่ง
ไปค่ะ
ไม่กูโดนพักการเรียนจำไม่ได้เหรอ
เธอทำเขาทำไม
กูเฮียแล้วไงอ่ะ
โห
กูเองฉากในตำนาน
และนี่ปลอมตัวเป็นกู
เดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะตั้งแต่เราทำเรื่องนี้มาไม่เคยมีครั้งไหนที่คนเห็นด้วยกับเราเท่านี้เลยนะเว้ย
ไอ้ทวีมันทำอะไรมึงวะ
คนที่ตาย
โอ้ปะปีหลอกว่ะ
พ่อของน้องอะค้ายา
มึงทำมึงก็พูดออกมาดิ
กูดีใจนะที่มึงเล่าเรื่องนี้ให้กูฟังทำให้กูเข้าใจและก็รู้จักมึงมากขึ้น
อุ้ย
ชอบซีนนี้มากเลยอ่ะ
แกล้งหลับเหรอ
อุ้ย
เราถามจริงค่ะ เธอกับแบล็กนี่มันยังไงกัน
มึงตั้งใจแกล้งกูปะเนี่ย
เลิกกับเราเถอะ อย่าเสียเวลากับเราเลย
ทำตัวให้สมกับเป็นแบล็คที่กูรู้จักหน่อย
แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน กูชอบมึงแบบเนี้ย
นี่ไงเดี๋ยวมึงโดนแน่ ดิ
โอ้โห เป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวนี้เขาต่อย นายเอกอย่างนี้ก็ได้แล้วเหรอ เป็นซีรีส์ต่อยจูบ
ดูแอคชั่นมันก็เหมือนจะเยอะอยู่นะ
ทั้งต่อยเอยทั้งไฟระเบิดเอยขี่มอเตอร์ไซค์เอย
เธอ
มันเป็นซีรีส์แอคชั่น
แต่มันมีความ romance อะอันเนี้ยเรารู้สึกว่า character ปับปีอะมันรู้สึก strong ขึ้นอะเป็น character ที่เปลี่ยนไปอะเรารู้สึกว่า character เขาแบบ completely change อะเปลี่ยนไปเลยแบบสายตาที่อยู่ในห้องประชุมอะเฮ้ยเราอยากเห็นสิ่งเนี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นปับปีในรูปแบบใหม่ๆแล้วก็อย่างที่บอกในในครั้งที่พวกเรา react pilot อะว่าเราตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นซีรีส์ วายในอีกแบบหนึ่งที่ออกนอกเหนือจากความเป็น
อืม
romantic comedy กับการเป็นนักเรียนมหาลัยซึ่งนี้ก็ยังเป็นนักเรียนมหาลัยแต่มันจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องของ dark side ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบสังคมหรือค้ายาหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะนั่นคือสิ่งที่เราตื่นเต้นตื่นเต้นกับการที่เห็นทั้งปับปีและน้องกันในการพลิก character
สับเจเรื่องนี้เราไม่ต้องพูดถึงน้องกันเนาะ <laughs> น้องกันนี่คือเหมือนเรายกไว้บนหิ้งก่อนเพราะว่าทุกครั้งที่เดินออกมาเรารู้หมดเลยว่าอันไหน white อันไหน black แล้วแม้กระทั่งไว้ที่อยู่ในร่างแบล็คเรายังดูออกเลย
ใช่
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 คือแค่นั้นจบแล้วส่วน
อ่ะฮะ
ซิงคือถ้าใครดู Gifted มาจะรู้เลยว่าซิงเป็นคนที่มีพลังการแสดงสูงอีกคนหนึ่งคือเฟิร์สเฟิร์สเนี่ยถึงบุคลิกถึงจะแบบดูเป็นเด็กอะแต่เวลาเฟิร์สเล่นละครอะหรือเฟิร์สเล่นซีรีส์เฟิร์สมีเสน่ห์มากๆนะถ้าทุกคนเคยดูเรื่องที่เฟิร์สเล่นเรื่องแรกแล้วต้องประกบกับปอมแปมจักรจันทร์น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์สทำได้ดีมาก
เอ็กอัพชนี
เออใช่เพราะงั้นน่ะสิ่งที่ปะปีต้องทำคือเจว่าปะปีต้องทำการบ้านหนักเรื่องนี้สูงมากคือมันไม่ใช่แค่การที่เราเห็นปะปีออกกำลังกายยก weight แต่เราแค่รู้สึกว่ารอบนี้ปะปีต้องทำการบ้านไปถึงการแบบเรื่องของ
ใช่
acting และข้างในอ่ะคืออาต้องยอมรับก่อนว่าบทที่จุมได้ที่ผ่านมาค่อนข้างจะใกล้เคียง character จุมหมดเลยแต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ต้องไกลจากจุมคือวันนั้นเจเพิ่งดูรายการคือไปค้นบ้านน้องกัน แล้วน้องกันพูดมาคำหนึ่งว่าปะปีอะมีพัฒนาการเรื่องนี้มากเลย เฮ้ยเราเราอยากจะเห็นนะแล้วฉากหนึ่งที่เจสนใจมากเว้ยใน trailer ก็คือฉากตอนที่จุมพูดกับอาจารย์เรื่องพ่อตัวเองอะเจรู้สึก
อืมอืม
ฉากเดียวกันไงที่ฉันพูดอ่ะ
ว่า อันนั้นน่ะจุม strong มาก
สายตาสตรองมากนะ
จริง
สายตา strong มาก
สายตาและ
acting ท่าทางจุมดูดูเปลี่ยนไปอ่ะเพราะงั้นเรารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งทำให้เราอยากดูแอบดีใจที่ที่เราเห็นจุมก้าวไปอีก step นึงในช่วงที่ผ่านมาเราเจอซีรีส์วายมาค่อนข้างเยอะซีรีส์วายมันจะอยู่ในโซน romance ซะส่วนใหญ่แต่เจว่ารอบนี้สิ่งน่าสนใจคือเขาเรียกว่ามันคือ suspense มันคือระทึกใจอ่ะขอใช้คำนี้เลยคือสิ่งที่เจสนใจสุดคือมันจะละลายยังไงระหว่างความเป็นวายกับความเป็น suspense อ่ะพี่นุชชี่จะละลาย suspense ที่มันดูมีความดิบเถื่อน dark side ของมนุษย์กับไอความจิ้นอะความฟินของความเป็นวายอะให้มันมาอยู่สองอันอะได้ยังไงคืออันนี้เป็นสิ่งที่เจสนใจมากมันเลยเป็นรสชาติใหม่เราอยากจะค้นหาแล้วเราอยากรู้ว่าเขาจะทำออกมายังไง
เรื่องเนี้ยเหมือนเราต้อง set zero ในการดูใหม่อ่ะสำหรับคนที่เคยดูซีรีส์วายอ่ะเพราะว่าปกติแล้วซีรีส์วายมันจะค่อนข้างแบบอยู่ในโลกของจินตนาการแต่กลับมารอบเนี้ยนี่คืออีกด้านหนึ่งเรียกว่าห่างไกลจากคนที่ดูเกือบทั้งหมดเลยดีกว่าเพราะมัน
จริง อืม
ใช
คือแบบ
่
โลกของ dark side โลกของเรื่องผิดกฎหมายซึ่งเอาจริงๆน้อยคนที่จะไปคลุกคลีอยู่กับเรื่องเนี้ยเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยแหละต้อง
อืม
set zero ใหม่หมดเลยแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับตัวละครเลยตัวละครเขาจะรู้สึกอะไรณตอนที่อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราไม่มีทางรู้ได้ก่อนปกติหนังสายภาพฝันอื่นๆเราจะนึกภาพตามออกว่าเพราะเราเคยประสบการณ์อยู่ในนั้นหรืออะไรเงี้ยแต่กับเรื่องเนี้ยมันคงน้อยคนที่จะประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ
อ่า
ความหวือหวาในชีวิตก็คงจะแบบ
ไม่รู้
อืม
ไม่เจออะไรแบบนั้น
ใช่เซตใหม่หมดแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันหมดแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมตัวละครใหม่หมดอีกสิ่งหนึ่งที่เราอะอยากเห็นแล้วเรายังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงคล้ายๆกับที่พี่เจพูดไปก็คือพอมันเป็นโลกของแก๊งสเตอร์ที่มันอยู่ในซีรีส์วายด้วยเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะหาเหตุผลอะไรมา
อ่า อืม
support ให้คนนี้กับคนนี้รักกัน
มันจะต้องเป็นวิธีทำไงให้ไม่ดูประดักประเดิดขอใช้คำนี้ได้ไหม
เราก็ไม่รู้ว่าในโลกของแก๊งสเตอร์จริงๆจะมีใครรู้สึกเป็น feel แบบนี้หรือเปล่าเนี่ยคือถึงบอกไงว่าเราไม่รู้อะไรเลยตอนนี้เหมือนแบบในสมองเราทุกอย่างเราคือ
อืม
blank หมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูว่าเขาจะใส่เหตุผลอะไรให้คนนี้ถึงมีความรู้สึกรักหรืออะไรกับคน่นี้
ใช จักรวาลวายอ่ะมันเป็น fantasy love แต่ในขณะที่พอเป็น
อืม อืมอืมอืม
suspense อะ suspense มันจะ
อืม
is real อะแล้ว suspense มันจะด้วยความลึกลับคำถามกลวิธีการเล่าเรื่องที่มันแบบลึกลับซับซ้อนเต็มไปหมดเราเลยสงสัยไงว่าเขาอะจะเอาไอ้ความที่เป็นแฟนตาซีอะไอ้ความ
อืม
dark side ในโลกความเป็นจริงอะมันจะมา blend ยังไงนึกออกปะเจเองอะเป็นคนที่ชอบดูงานที่ตัวบทมันมีอะไรให้พูดพอเป็นเรื่องเนี้ยคือพี่นุชชี่อะเขาก็เขียนไว้ว่าแบบมันจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงระบบยุติธรรมบางอย่างด้วยอะพี่นุชชี่เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจระบบปัญหาในสังคมค่อนข้างดีจริงๆแล้วพี่นุชชี่อะมีวิธีการถ่ายทอดปัญหาสังคมหรือมุมมองหรือ question กับปัญหาสังคมอะโคตรดีเลยถ้าคุณไปดูแบบอนธการถ้าคุณไปดูมะลิลา คุณจะเห็นชัดเจนมากแม้กระทั่งอาทิตย์อัสดงอ่ะที่พี่นุชี่กำกับอ่ะมันยังเป็นการกำกับที่เอาเรื่องผีมาแต่ในเรื่องผีอ่ะมันกำลังวิพากษ์วิจารณ์สังคมเพราะงั้นน่ะพี่นุชี่เป็นคนที่มองเห็นถึงปัญหาแล้วสามารถใส่ปัญหาเข้าไปอยู่ในตัวหนังหรือตัวซีรีส์อ่ะได้โคตรดีอ่ะเจแค่อยากให้ทุกคนรอดูเรื่องเนี้ยจริงๆอ่ะเออถ้าเราบอกว่าแบบเราโหยหารสชาติหรือเราโหยหาแบบความใหม่ของซีรีส์วายจะรู้สึกว่าเรื่องนี้แหละน่าจะตอบโจทย์ตอบโจทย์พวกเรา
ก็คือถ้าใครได้เห็นตัวโปสเตอร์ที่เป็นนักแสดงห้าคนออกมาและพร้อมกับข้อความ
อือฮึ
message บางอย่างของแต่ละคนน่ะเออมันก็สะท้อนอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยในปัจจุบันได้ค่อนข้างแบบ
แต่ละอันอะ จริง
ทีเดียว
พูดได้ไหมพี่จี้เจ๋งอ่ะ
เออโยงได้ไม่ใช่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออแต่เราอะชอบโปสเตอร์รอบนี้มากเลยนะหลังจากที่แบบ
อืม I love
ก่อนหน้านี้เราอยู่กับโปสเตอร์ที่เป็นแบบ
ฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเหรอ
ความ เออความ
อืม
พาฝันความ
อบอุ่น
อบอุ่นมานานมากแรมปีตอนแรกอะเราไม่ทันได้สังเกตแต่พอเจสังเกตก็คือ
ใช่ อ๋อตัวโอ
คือตัวโอตรงกลางอะจริงๆแล้วมันเป็นเงาของแบล็กกับไวท์
อืม ก็ไว้
แล้วก็ไว้
อยู่ด้วยกัน
ใช่
เราไม่รู้หรอกว่าชอนตัวเอกอะจริงๆแล้วเขารักใครกันแน่
แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับโปสเตอร์ของเจคืออะไรรู้ไหมสายตาของตัวน้องกันถ้าเป็น romance ปกติใช่ป่ะมันจะต้องเป็น cross หน้ากันอย่างเงี้ยแล้วก็ซบกันแบบดูมีความรักแต่โปสเตอร์เนี้ยสิ่งที่น่าสนใจคือตัวละครที่เป็นแบล็คหรือไวท์อ่ะแม่หันหน้ามาทางแบบคนดูอ่ะแล้วมันทำให้โปสเตอร์อ่ะมีพลังมากเลยเว้ยเข้าใจ
อืม
เราอะคิดว่าจริงๆแล้วคนที่อยู่ในรูปอะน่าจะเป็นไวท์ที่ปลอมตัวเป็นแบล็กถ้าดู
ไหม
อ่า
จากสายตานะ
เอา
เพราะว่ามันเป็นตัวโอที่แบบเป็นแว่นที่มัน
คืออันเนี้ย คือแบบมันดีอ่ะนึกออกปะคือคือเจแค่รู้สึกว่าถ้าเรื่องเนี้ยมันมีความสับสนระหว่างแบล็กกับไวท์ใช่ป่ะโปสเตอร์อ่ะเจว่าทำได้ดีคือพอมันไม่ romance อ่ะมันเป็นสายตาที่ไม่รักกันเราเลยไม่รู้ว่าตอนจบมันจะไปยังไงหรือแม้กระทั่งไอ้ตัวละครที่เราเห็นตัวเนี้ยที่เราเห็นอยู่อ่ะมันก็จะคือแบล็กหรือไวท์กันแน่อ่ะอย่างพี่ปอก็จะมองว่ามันน่าจะเป็นไวท์แต่อย่างเจเจจะมองว่ามันอาจจะคือแบล็กหรือเปล่า
อืม คือเราอะคิดว่าเป็นไวท์ทั้งหมดข้างในตัว
อินกับเอา
O ก็คือเป็น inside ก็คือเป็นไวท์เออแต่ที่ออกจากออกจากตัว
อ่า
O ทั้งหมดอะก็คือรูปลักษณ์ภายนอกของไวท์ที่กำลังปลอมเป็นแบล็กไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าพอเราดู
อ่าอ่าที่เหมือนแบล็ก
trailer ตัวนี้ตัวเต็มอะสายตาของแบล็กที่เป็นแบล็กจริงๆอะไม่มีสายตาของความแคร์คนอื่นเลย
มันโหดป่ะ
ใช่
เออใช่ใช่
สายตาแบบ
มันเป็นสายตาของคนที่แบบคูพร้อมจะอยู่คนเดียวแต่สายตาของคนที่เป็นไว้อะมันจะมีความ
นิ่งอ่ะแบบ ใช่
sensitive อะไรบางอย่างอยู่ในนั้น
อืมอืม
มันจะมีความกังวลมันจะมีความเป็นห่วงมันจะมีความเยอะกว่าที่เป็นแบล็ก
อ่าเข้าใจ ดูมีอารมณ์ที่แบบ
ฉากที่เขามายืนด้วยกันใช่ไหมที่เขา
แคร์แคร์ชาวบ้านชาว
ใช่
บอกว่าแบบ
ช่อง
ถ้าใครเคยดู
ปาก
pilot ทุกคนจะเห็นว่าฉากที่แฝดมาเจอกันอะร้องไห้ทั้งคู่นะแต่คนละอารมณ์อันนั้นอะไรยังเรายังตัดสินใจไม่ได้เพราะมันมีความอ่อนโยนในการร้องไห้ออกมาแต่เราเราเราสังเกตว่ารอบเนี้ยคนที่เป็นแบล็กอะไม่มีอารมณ์แบบนั้นเลย
เออ ใช่ อืม
เออแข็งมากอ่ะ
เออจริง แบ็คชัดขึ้นนะเจ๊ว่าแบ็คชัดขึ้น
คือ ใช่เหมือนเป็นคนที่แบบไม่เจ็บไม่ปวดอ่ะ
ไปดูแข็ง
อืม
<laughs> คือแบบ
ชีวิตคือแบบช่างแม่งกูไม่ได้สนใจกูไม่ได้มีอะไรกับความรักอะไรบนโลกใบนี้อีกแล้ว
เออ อะไรแบบนั้นคือสายตามันแข็งแรงมากเออ
ความพุ่งอ่ะ
แอมคือหมาป่าเดียวดายหนึ่ง
เออ
มาเรื่องของ production
อืม
ของเรื่องนี้บ้าง Mood and Tone ค่อนข้างแตกต่างจากรอบที่แล้วประมาณหนึ่งเลยนะ
อืมอืม
ใช่
คือครั้งที่แล้วอ่ะเราเคยพูดถึงตัว pilot ไปว่า Mood and Tone มันโคตรฝรั่งเลย มันดูเป็น
ใช่
western style มาก มันดูเป็นแก๊งสเตอร์ที่แบบอยู่ในบรูคลิน แต่พอ Mood and Tone รอบเนี้ยมันมีความเป็น Asian มากขึ้น มันมีความ
อืม
อืม
เป็นแบบแก๊งสเตอร์ในฝั่ง Asian มีความฮ่องกงหน่อยอะไรเงี้ย มันมีความอบอุ่นมากขึ้นอ่ะ ซึ่งเราว่ามันมันดีตรงที่ว่าเราอ่ะกลับเข้าถึงอันเนี้ยได้ง่ายกว่าตัว
อือฮึ
pilot
อือฮึ
จริง
เออแล้วก็ mood and tone ของแสงมีความเป็นพี่นุชชี่สูงมาก มันมีความนัวๆมันมีความแบบ
หมอกหมอกควันควัน
ดูเป็น เออ มันมีความหมอกหมอกควันควัน
เป็นใจความหมอกควันควันทุกคนคะอันนี้เดชะบุญแล้วนะคะเพราะถ้าทุกคนดูอนธกานะคะก็คือ
มัวมาก
Hello World หนูต้องเปิดไฟฉายดูไหมคะแต่เจ๊ว่าเรื่องนี้ยังสีสดขึ้นนิดนึงนะ
เราเราว่าเรื่องเนี้ยเขาไม่ได้ทำเป็นแบบ cinematography ขนาดนั้นนะ
เออเออเออ
มันยังมีความเป็นซีรีส์อยู่บ้างใน
อืม
ในบางซีน แต่เราอ่ะชอบทุกซีนที่เป็นซีนดราม่าเราชอบ lighting design ในซีนดราม่าทั้งหมดเลยของ trailer ตัวเนี้ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเราก็ชาวบ้านแหละเพราะเราก็ไม่ได้เรียนมา
แต่
มันเป็นการใช้เทคนิคแบบถ่ายย้อนแสงหมดเลยอะจุดกำเนิดแสงมันจะมาจากข้างหลังของนักแสดงทั้งหมด
อืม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 นึกออก อืม
อ๋อ
แล้วมันจะเห็นความชัดของใบหน้าน้อยกว่าส่วนที่เป็นเงา มันทำให้ความดราม่ามันดราม่ามากขึ้นอะชอบทั้งหมดเลยแล้วแสงเงาสวยมาก การเกรดสีของ color scheme ในแบบ trailer ตัวเนี้ยก็สวยมาก
แต่เจชอบแสงแบบนี้เพราะว่าคือด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็น suspense และอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของ underdog อะมันเป็นเรื่องของคนที่อยู่ภายใต้ความไม่ยุติธรรมอะเพราะงั้นชีวิตพวกเขามันไม่ได้อยู่ในแสงสว่างเพราะงั้นการใช้แสงพวกเนี้ยมันก็เลยเข้ากับเรื่องไงเหมือนเรื่องเนี้ยได้คนปรุงที่ถูกแล้วคือพี่นุชชี่อะมันเหมือนวัตถุดิบที่อยู่ในมือพ่อครัวแม่ครัวที่ถูกต้องแล้วว่าต้องเป็นคนเนี้ยแล้วมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยฉันอยากดูแม่ไว้แล้วแต่อีกอันนึงอะฉันอยากดูจริงๆก็คือฉากตอนที่ปีถามน้องกันอะที่ซูมแค่ปากอะ
อืม ใช่ อืมอืม
แกล้งหลับเหรอ
อ๋อแกล้งหลับ
คือ ปกติเวลาเราดูฉาก skinship อะการ skinship มันจะเป็นภาพมุมกว้างเธอเข้าใจไหมว่าพอเป็นมุมแคบอะมันจะทำให้เราเห็น
อ่า
body ชัดขึ้น
เชื่อไหมว่าซีนนั้นนะถ้าอยู่ในซีรีส์จริงๆอ่ะเธอจะได้ยินเสียงลมหายใจชัด
ใช่
เจว่าต้องสวยเจรู้สึกว่าซีนน่าจะเป็นอีกซีนหนึ่งที่ที่น่าจะเปลี่ยนวิธีการ
มาก
skinship ไปเลยอะ
จริง
เวลาพี่พี่นุชชี่ทำซีนที่เรียกว่า
เข้าใจไหม
erotic เนี่ย มันก็จะถึงเลย
ดี ดี
ถึงแบบถึงแบบ
ฉันตื่น
สุด
ดี
เต้นนะประมาณนี้ป่ะ
อีกนิดนึง ชอบเพลงประกอบ
อ่า
โนไทย ใช้คำนี้เลย
โนไทย คือเรายังนึกไม่ออกว่าถ้าจะเป็นเพลงไทยอ่ะมันจะต้องเป็น
เข้าใจไหม มันจะ
ใคร
เพลงแนวไหน
ใช่แล้วพอเป็นเพลงแบบเพลงต่างชาติอะแล้วพอมาทับกับทั้งหมดที่พี่นุชชี่ถ่ายมาเรารู้สึกว่ามันเข้ากันอย่างประหลาดอ่ะ
มาลองแล้ว
เสริมกันและกันได้ดีมาก
ใช่อันเนี้ยคือ love เราเหมือนมาอวยเหมือนกันเนาะ
ก็มันสมควรจะอวยไหมล่ะ
เอาเราตั้งใจจะอวยเรื่องนี้พูดเลยครับว่าแหม่เฮ้ยเนี่ยเวลาไม่มีจริงๆแต่ถ้าสมมติว่า
เออ
แต่จะทำ
ฟันธงว่าจะทำเรื่องไหนเนี่ย
ทำเรื่องไหน
คือเรื่องนั้นน่ะจะต้องมี
ทำ
ก็สู้ค่ะ
อะไร แปลว่าเรื่องนี้มีอะไรแน่นอน
รอติดตามนะคะ เรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผมได้ทุกวันอาทิตย์นะคะ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ AIS Play นะคะ เริ่มตอนแรกวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้จ้าก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ Hashtag แหม่เฮ้ยบน Twitter ไอ จี Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ ถ้ามีอะไรตื่นเต้นแค่ไหนกับการมาของเรื่อง Not Me ในครั้งนี้นะคะ พิมพ์มาบอกเราที่ข้างใต้นี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสามคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเงี้ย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 
มึงกูเหมือน
ไม่แงน
พี่เอิญ
พี่เอิญ
กูกำลังจะบอกว่ากูเหมือนเกสโนวามากกว่าแวนอีก
พี่เอิญไม่มีเด็กแว้นคนไหนเขาใส่ฮู้ดอย่างนี้กันนะแล้วก็ไม่มีนี่
จะ จะบอก
เออ
ด้วย
ไม่ได้มันไม่เข้ากับเรื่องนี้
เราต้องใส่หมวกกันน็อกรีแอคป่าวะ
เธอใจเย็นๆนะใส่หมวกกันน็อกรีแอคอะเราจะพูดยังไงก่อน
ปอน ไม่ใช่ดับพังนะ
เนี่ยทำงี้ทำงี้เดี๋ยวเราจะใส่ฟิลเตอร์อ่ะเดี๋ยวเราหาฟิลเตอร์ให้
นี่เหรอ ตรงไหนอ่ะ
มึงเราต้องเอาถุงน่องคลุมหัวเว้ย
น่าเกลียดพี่ปอน
ปัญหาถุงน่องถ้าถุงน่องมันต้องใช้อีกอันนึง
จะดึงอย่างนี้เหรอ
เออ
อันนี้ก็ได้นะ
แล้วก็วิดีโอฟิล
<laughs> อันเนี้ยทักไลฟ์ได้อยู่
ท้อเลย